หนุ่มนักประดิษฐ์ย้อนเวลาตอนที่หนึ่งร้อยสิบสี่เครื่องจักรทำถนนยางมะตอย 2 ในเวลานี้คนงานที่หน้าแคว้นสาได้กลับมาเมื่ออาบน้ำกินข้าวกันเสร็จเครื่องยนต์ของรถคันใหญ่ยาวก็สตาร์ทขึ้นอีกครั้งคนงานเดินเข้าไปก็ไม่เห็นออกมากันอีกเลยทหารที่เฝ้าประตูแคว้นได้ถามหัวหน้าคนงานที่ยังอยู่ข้างนอกว่ารถคันใหญ่เอาไว้ทำสิ่งใดหรือท่านอ๋อเอาไว้เป็นที่นอนสำหรับคนงานเมื่อยามอยู่ในป่าจะเป็นที่ปลอดภัยแม้แต่ยุงมากัดกินเลือดให้รำคาญที่สำคัญข้างในมันเย็นสบายทำงานตอนกลางวันมันเหน็ดเหนื่อยถึงกลางคืนต้องให้พวกเขานอนหลับสบายกันบ้างทหารเฝ้าประตูแคว้นทำตาโตพูดว่าหัวหน้าช่างขอเราดูข้างในหน่อยได้หรือไม่ได้สิเชิญเลยท่านเมื่อเข้าไปเห็นข้างในก็ต้องตื่นตะลึงแค่เดินเข้าไปความเย็นของแอร์ก็ทำให้รู้สึกแตกต่างจากข้างนอกที่มันร้อนอบอ้าวเสียเหลือเกินแต่ก็ยังเห็นความส่วนตัวเพราะมีถึงสามชั้นแต่ละชั้นมีเตียงนอนอยู่ซ้อนกันสามระดับแบ่งทางเดินเป็นสองข้างมีเตียงอยู่สามแถวมีซ้ายกลางขวาดูเหมือนว่าเตียงจะกว้างแค่เจ็ดสิบเซนติเมตรมีความยาวอยู่ที่สองเมตรแบ่งเป็นห้องๆต่อยาวกันไปทำให้จุคนนอนได้เยอะอยู่พอสมควรถ้าดูด้วยสายตาก็น่าจะเกินแปดสิบคนต่อคันแน่ๆเมื่อเห็นแล้วจึงขอบคุณถึงได้ลงไปจากรถก่อนจากได้พูดขึ้นว่าพรุ่งนี้เราจะได้รายงานต่อท่านเหนือหัวว่าสิ่งนี้เอาไว้ทำอะไรที่แท้เอาไว้เพื่อความเป็นอยู่ให้คนงานกับช่างมีความสุขนี่เองหัวหน้าช่างยิ้มรับเขาคิดสิ่งที่ทหารเฝ้าประตูแคว้นท่านคงไม่เคยทราบถึงความน่ากลัวในเส้นทางกลางป่าลึกมีทั้งความลำบากและอันตรายนั้นมีทุกด้านนอนกับพื้นบางครั้งก็เจอกับสัตว์มีพิษยามที่ฝนตกน้ำไหลก็ไม่ได้นอนเพราะสัตว์มีพิษเลื้อยคลานต่างก็หนีน้ำเข้ามาเกาะตามตัวคนแล้วถูกต่อยถูกกัดบางคนถึงกับเอาชีวิตเกือบไม่รอดถ้าหากฝนไม่ตกก็ต้องเจอกับยุงจำนวนมากถึงเผาหญ้าเผาไฟใช้ควันไล่ก็ไม่ได้หายยังต้องผวากับเสียงเสือร้องที่มีอยู่มากมายในป่าบางคนต้องถึงกับขวัญผวากันเลยทีเดียวจะสร้างความลำบากให้กับกลุ่มคุ้มครองไม่ต้องหลับต้องนอนกันเลยล่ะแค่กลางวันที่อยู่ที่สูงคุ้มกันสัตว์นักล่าก็ถือว่าหนักหนาสาหัสอยู่แล้วถ้าให้ดูกลางคืนอีกคงเหน็ดเหนื่อยน่าดูตั้งแต่ผู้ดูแลหมู่บ้านสร้างสิ่งนี้ขึ้นมาทำให้เรื่องยุ่งยากความลำบากกลายเป็นเรื่องดีกับมีความสุขขึ้นมาทันใดตอนนี้คนงานหัวถึงหมอนห่มผ้าก็นอนหลับทันทีเพราะเหนื่อยจากงานกลางวันเมื่อถูกอากาศเย็นเลยหลับง่ายลึกกว่าที่เป็นหัวหน้าช่างพูดกับตัวเองเบาๆว่าในเมื่อเมืองเทวดาท่านให้ขนาดนี้พวกเราจะทำถนนตามที่ท่านสั่งถึงจะไปสุดล่าฟ้าเขียวก็ยอม เมื่อทหารเฝ้าประตูแคว้นได้เล่าถึงสิ่งที่เห็นทำให้ทุกคนอิจฉา บางคนพูดว่าอยากเกิดไปเป็นคนของเมืองเทวดา ดูสิแม้แต่คนงานยังได้นอนห้องแอร์ อีกคนพูดขึ้นว่า อ้าว พวกเราตอนนี้ก็เปรียบเหมือนคนของเมืองเทวดาอยู่แล้วไม่ใช่หรือ ข้ามีความรู้สึกว่าพวกเราเป็นคนของท่านเทวดา เพราะอย่างนั้นข้าก็เลย แต่เขาต้องหยุดคำพูดไว้ เพราะมีสายตาทุกคนมองมาที่เขา คนหนึ่งพูดขึ้นว่า แม้แต่คำพูดของเองยังเป็นคนเก่าอยู่ ยังมีความคิดว่าเป็นคนของท่านเทวดาอีกหรือ อ้าว แล้วมันแปลกตรงไหนกันล่ะ ก็ตรงที่เองยังใช้คำพูดว่าข้าอยู่เลย เดี๋ยวนี้ไม่มีใครใช้กันแล้ว ถ้าอยากเป็นคนที่อยู่ใต้ร่มของท่านเทวดา ต้องพูดว่าเราหรือผมกันสิ ไม่เห็นหรือไง ที่เมืองเทวดา เขาไม่พูดคำเหล่านี้กันแล้วนะ รู้หรือยัง เออเออข้า เอ้ย เราจะปรับปรุงตัวเอง ผู้ชายต่างก็หัวเราะกับหนุ่มคนนี้ ทุกคน เวลานี้ได้นอนหลับกันไปหมดแล้ว แต่ช่างอายกับช่างลูกน้อง ที่มีหน้าที่รับผิดชอบ ต่อโครงการถนนสายนี้กำลังพูดคุยกัน พี่อาย วันนี้เราทำไปได้ไกลกว่า สิบ กิโล เส้นทางเก่าที่ท่านเทวดาใช้ ถูกพวกเราตัดตรงไม่ผ่านมันแล้ว ถ้าคิดตัวเลขจากแผนที่ เท่ากับว่าหายไปเกือบ สามสิบ กิโลเมตร กว่าจะไปถึงหมู่บ้านหนองนา คงหายไปไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย กิโลแน่เลย ดูสิเส้นทางคดไปงอมา จนดูแล้วน่าปวดหัว ถ้าตัดตรงมันก็ไม่ได้ไกลจากที่นี่เลยนะ ช่างใหญ่อายพูดขึ้นว่า ใช่แล้ว ถ้าเราตัดภูเขาข้างหน้าให้เป็นเส้นตรง จากที่ท่านเทวดาเดินทางเป็นเดือน คงเหลือไม่ถึงห้าวัน แค่นั้นล่ะ ก็เส้นทางเก่ามันถูกตัดจนตรง ไม่ต้องอ้อมไปอ้อมมาเหมืองทางเก่า ลูกพี่พรุ่งนี้เริ่มเทยางมะตอยได้หรือยัง เออ ลืมถามพวกรถบดถนน มัวแต่อยู่หน้างานข้างหน้า จนลืมข้างหลัง พรุ่งนี้เช้าค่อยถามกันก็ได้ ถ้าบดพื้นถนนเสร็จแล้ว ก็เทยางมะตอยได้ทันที พรุ่งนี้จะได้ย้ายที่นอนเข้าไปลึกกว่าเดิม เอาละเตรียมเข้านอนกันเถอะ เหมือนว่าฝนจะตกนะคืนนี้ ก็คงเหมือนทุกคืนนั่นแหละ ลูกพี่ มันแค่ตกปรอยๆทั้งคืน ทำให้นอนหลับสบาย เออ นี่ลูกพี่ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยสิครับ เมื่อก่อนไม่มีรถนอนแบบนี้ จะอยู่กันยังไงหรือครับ โอ้ย แค่พูดก็ขนลุกแล้วว่า ไม่ได้มีความสุขเหมือนอย่างตอนนี้หรอกนะ ที่นอนต้องยกพื้นใช้ผ้าคลุมโปง ถึงจะร้อนก็ต้องทำอย่างนั้น ถ้าไม่ทำก็ถูกยุงกัดลายไปทั้งตัว โอกาสเป็นไข้ป่าก็สูงเหลือเกิน ไหนจะถูกเสือลากเอาไปกิน ต้องก่อไฟล้อมที่พักคนงานทั้งคืน มีหนามแหลมที่ไหน ก็ถูกตัดมากองไว้จนสูงเท่าเอว ส่วนกลุ่มพรานสางเป็นชุดคุ้มกัน นั่นยิ่งเหนื่อยกว่าพวกเราเสียอีก แทบจะกินนอนอยู่บนต้นไม้ ต้องคอยซุ่มยิงสัตว์นักล่า แอบย่องเข้ามาใกล้ที่พักคนงาน แล้วการเล่าก็ยืดยาวต่อไปอีก ทั้งที่กำลังจะเข้าไปพักผ่อนเพื่อนอนหลับ ก็ต้องเล่าเรื่องเก่าที่เคยประสบมา รวมไปถึงเรื่องการสร้างกล้องส่องถนน ในยุคแรกที่ท่านเทวดาเป็นผู้ออกแบบ คุณคือเป็นผู้สร้างใช้งาน จนรวมถึงดัดแปลง ให้ดีเหมือนอย่างทุกวันนี้ แม้แต่ระยะส่องก็ไม่ได้ไกลเท่าไหร่ เพราะต้องใช้เสียงในการบอก ผิดกับเดี๋ยวนี้อยู่ห่างกัน จนแทบมองไม่ชัดด้วยตาเปล่า เพียงแต่ใช้เสียงพูดผ่านวิทยุสื่อสาร ก็เหมือนย่อเส้นทางให้อยู่ตรงหน้า เดี๋ยวนี้จะเดินไปทางไหน หัวหน้าช่างทุกคนก็พกกันหมด ช่างสามคนที่คุยกันอยู่เมื่อได้เวลา ก็แยกย้ายไปเข้านอน รุ่งเช้าหลังจากกินข้าวกันเสร็จ สี่หนุ่มคงเล่นกับลูกก่อนออกจากบ้าน เข้ามาทำงานที่โรงผลิตเครื่องจักร ก็เจอกับเจ้าแคว้นทุกท่านรออยู่ ทดให้ขือพาเดินดูในแต่ละส่วน พร้อมกับให้ดูเครื่องจักรที่จะนำไปสู่สายพานการผลิตชิ้นส่วน เจ้าแคว้นทุกท่านต่างก็ตะลึงตาค้าง เมื่อเห็นเครื่องจักรผลิต ไม่แพ้สิ่งประดิษฐ์ตัวอื่นที่อวดสายตา ครั้งที่แล้วเคยเข้ามาว่ามันยิ่งใหญ่ แต่ตอนนี้กลับใหญ่โตสิวิไล ไปไกลเกินกว่าจะนึกคิดได้ ทุกอย่างล้วนแต่เป็นเหล็กที่หนาและหนัก ทุกคนมัวแต่มองเครื่องจักรเพลิน จนลืมไปว่าพากันเข้ามาเพื่อสิ่งใด มันเปรียบเหมือนการท่องแดนสนธยา สิ่งที่อยู่ข้างหน้าล้วนแต่เป็นของแปลกใหม่ เพิ่งรู้ว่าสิ่งพวกนี้เป็นตัวสร้าง ให้รถยนต์วิ่งไปวิ่งมาอยู่ข้างนอก ล้วนทำมาจากสิ่งที่อยู่ตรงนี้ทั้งนั้น แต่มันไม่ได้มีอยู่แค่เครื่องเดียว ในห้องที่ใหญ่นี้กลับมีอยู่เต็มไปหมด เมื่อพาท่านเจ้าแคว้นดูจนทั่ว คือได้บอกว่าทั้งหมดนี้พวกท่านจะได้ไปก็ต่อเมื่อทางผมได้แยกชิ้นส่วนออกมาก่อน และให้คนของท่านมาศึกษาการใช้ จากนั้นทางเราจะส่งไปให้ท่านครับ ขอเวลาอีกสองวัน ผมจะแยกชิ้นส่วน อุปกรณ์ในรถทั้งหมด แล้วแบ่งให้แคว้นไหนทำตัวอะไรในรถ เพราะชิ้นส่วนในรถแต่ละคันมีหลายหมื่นชิ้น ชิ้นส่วนจะถูกนำมาประกอบที่นี่ และที่เหลือจะเป็นอะไหล่สำหรับซ่อมแซมภายหลัง ในวันนี้เจ้าแคว้นทุกคนถึงได้เข้าใจว่าทำไมถึงต้องแยกการผลิต เพราะอีกหน่อยจำนวนรถจะมีขึ้นอย่างมากมาย เมื่อเส้นทางไปบรรจบกับคนต่างแผ่นดิน มันเป็นความคิดที่คนอย่างพวกเขามองไม่เห็น ต้องท่านเทวดาเท่านั้น อย่างรู้วันข้างหน้า ทุกอย่างมีเหตุผล ว่าทำไมท่านเทวดาต้องออกเดินทางไปหาแผ่นดินอื่น ทำให้พวกเขาเข้าใจแล้วว่าท่านเทวดาทำเพื่อแผ่นดินแห่งนี้นี่เอง ในขณะเดียวกัน ท่านเทวดาที่เจ้าแคว้นพูดถึง กลับมาพวกคุมงาน การสร้างเครื่องจักรเทยางมะตอย แม้แต่ขือยังรีบกลับเข้ามาดู เมื่อพาท่านเจ้าแคว้นทั้งหมดเดินดูจนจบ ถึงได้ขอตัวรีบกลับเข้ามาดูงาน แต่กลุ่มของเจ้าแคว้นยังไม่อยากกลับ ยิ่งได้รู้จากคุณขือว่าท่านเทวดากำลังสร้างเครื่องจักรทำถนน เพื่อที่จะได้รวดเร็วกว่าทุกครั้งผ่านมาทำทุกอย่างเสร็จในขั้นตอนเดียว ไม่ต้องใช้แรงงานคนให้เสียเวลา เพราะว่ามันเป็นงานที่หนัก มันควรยกหน้าที่ให้เป็นเครื่องจักรทำแทนคน เพราะมันแข็งแรงกว่า คนงานควรเอาไปทำในหน้าที่ละเอียด อย่างเช่น เก็บงานทาสีตี เส้นกึ่งกลางถนนเป็นต้น ทุกคนที่ได้ฟังต่าง ก็ใจเต้นอยากรู้อยากเห็น เมื่อมาถึงก็เห็นเป็นแต่โครง เป็นรูปร่างทรงยาวมีล้อ แต่ก็ยังดูกันไม่ออกว่ารูปร่างที่เสร็จแล้วจะเป็นเช่นใด แต่แค่นี้ก็ทำให้พวกเขามีความสุข ถึงได้บอกลาท่านเทวดาและช่างทุกคนก่อนกลับ ทดคงง่วนอยู่กับงานอย่างนี้ทุกวัน ตั้งแต่เช้าจนเย็นถึงกลับบ้าน จนเวลาผ่านไปอีก สามสิบ วัน เครื่องจักรทำถนนออกมาเป็นรูปร่าง แต่ยังมีส่วนเพิ่มเติมเข้าไปอีกหลายส่วน เครื่องจักรที่อยู่กับความร้อน คนขับภายในต้องมีอากาศที่เย็นสบาย จึงได้ติดตั้งแอร์และวิทยุภายใน ถึงได้เสร็จเรียบร้อยอีกสองวันต่อมา เครื่องจักรก็ได้เคลื่อนย้ายไปใส่รถบรรทุก เพราะไม่อยากเสียเวลา เอาไปใส่โบกี้รถจักรไอน้ำ เส้นทางถึงแค่แคว้นสา ตอนนี้เส้นทางกำลังจะถึงหมู่บ้านหนองนา รถบรรทุกจะได้วิ่งยาวทีเดียว ในขณะเดียวกันเสียงรถแทรกเตอร์ที่ทำเส้นทางก็ดังข้ามเขา ไปถึงหมู่บ้านหนองนา ชาวบ้านบางส่วนก็แตกตื่นเสียง บางคนที่มีความกล้า ก็พากันขึ้นภูเขาตามมาหาเสียง ก็ได้เจอกลุ่มควันดำที่พุ่งออกมา เหมือนกับรถของผู้เดินทาง ที่พวกเขานับถือเป็นเทวดา อยากเป็นผู้รับใช้นั่นเอง แต่กับสิ่งประหลาดคันนี้เป็นอีกสิ่ง กำลังมุ่งตรง มาทางหมู่บ้านของพวกเขา ด้านหลังเห็นเป็นเส้นทางยาว จนสุดสายตา มีบางคนบอกว่า ใช่แล้ว มันคือเส้นทางที่ท่านผู้ท่องเที่ยวบอกไว้ ว่าจะทำถนนผ่านมาถึงเรา กลุ่มชาวบ้านที่ใจกล้าถึงได้ลงเขาอีกด้าน เพื่อมาหาเครื่องจักรที่มีเสียงดัง เมื่อมาใกล้ก็ต้องตกใจอีกครั้ง เพราะเจ้าสิ่งที่เห็นไกลๆ เป็นแค่กล่องเล็กๆเท่านั้นเอง แต่ตอนนี้กลับดูใหญ่กว่า รถของพวกท่านที่ยิ่งใหญ่ กลุ่มนั้นเสียอีก คนงานที่เห็นคนต่างแผ่นดินโผล่มาจากป่า ตะโกนบอกหัวหน้าของพวกเขา หัวหน้าคนงานเลยเดินเข้าไปหา ถามว่ามาจากไหน ทุกคนตอนนี้ไม่ได้ตื่นตกใจ เพราะได้เห็นสิ่งแปลกใหม่ จากรถท่านเทวดามาก่อนแล้ว จึงตอบไปว่า มาจากหมู่บ้านหนองนา อ๋อ พวกเราก็กำลังจะทำถนนไปหาพอดี ทุกคนได้ฟังถึงกับตาโตตื่นเต้น มองหน้ากันไปมาอย่างไม่อยากเชื่อหูตัวเอง คนงานดูชาวบ้านไม่ได้ตกใจตื่นกลัว กลับมีความกล้าที่จะมาถามมาพูดด้วย พวกท่านทำไมถึงได้ดีใจกันล่ะ อ๋อ พวกเราทราบมาก่อนแล้ว มีคนมาบอกก่อนหน้าที่พวกท่านจะมา หัวหน้าคนงานนิ่งเงียบ คิดอยู่พักหนึ่ง พูดขึ้นว่ามีรถคล้ายๆอย่างนี้สามคันหรือเปล่า ชาวบ้านไม่เข้าใจแต่พอรู้ว่าหมายถึงสิ่งใดจึงได้ตอบออกไปว่าใช่แล้วมีกล่องเหล็กทั้งสามพร้อมกับชูนิ้วขึ้นมาเพื่อให้เห็นเป็นภาพจะได้เป็นความหมายตรงกันหัวหน้าคนงานพูดขึ้นว่าอ๋อกลุ่มของท่านเทวดานี่เองเมื่อรู้ว่ากลุ่มคนเหล่านั้นเป็นเทวดาก็รู้สึกเลื่อมใสขึ้นมาทันทีท่านพูดสิ่งใดไว้ก็ทำตามสัญญาไม่ผิดหัวหน้าคนงานได้นำเรื่องนี้ไปบอกกับหัวหน้าอายผู้ดูแลโครงการช่วงเที่ยงช่างอายให้นำบอลลูนขึ้นก็ทำให้ชาวบ้านที่มาเกิดความตกตะลึงเมื่อเห็นผู้ชายอยู่ข้างในตะกร้าไม้ลอยขึ้นไปบนฟ้าเทียบชั้นกับเทวดาข้างบนพากันกราบไหว้อย่างเคารพส่วนอายตอนนี้มองเห็นหมู่บ้านที่จะไปอยู่ไกลๆเขาหันมาบอกกับลูกน้องว่าไม่น่าเกินวันพรุ่งนี้ก็ถึงต้องเสียเวลาเกรดดินข้างภูเขาออกจากนั้นก็ถึงหมู่บ้านหนองนาถ้าหากทศรู้ว่าเส้นทางที่เขาเคยใช้เวลาตั้งหนึ่งเดือนแต่ช่างทำถนนทำแค่ยี่สิบวันเพราะตัดเส้นทางเก่าที่คดเคี้ยวออกจนหมดทำให้คงเหลือแต่ถนนเส้นตรงอย่างเดียวในตอนนี้สามารถใช้แค่เพียงสองวันด้วยความเร็วปกติเท่านั้นถ้าหากเป็นรถจักรไอน้ำก็คงเหลือเพียงครึ่งวันเท่านั้นเองชาวบ้านกินข้าวเที่ยงเสร็จก็พากันกลับเส้นทางเดิมยังไม่มีใครใช้เพราะมันคดเคี้ยวหากต้องใช้เส้นทางนี้เกรงว่าพรุ่งนี้จะถึงแม้ว่าเดินกลางคืนด้วยสู้ปีนภูเขาลงอีกฝั่งเร็วกว่าก่อนตะวันตกดินด้วยซ้ำเย็นนั้นเมื่อจะพอผู้นำหมู่บ้านได้รับรู้ข่าวก็มีความดีใจกินเลี้ยงฉลองเล็กๆเกิดขึ้นถ้าเกิดเป็นวันที่ถนนมาถึงก็คงจะจัดงานเลี้ยงใหญ่แน่นอนรถยุคนี้ถึงได้มีถังน้ำมันใหญ่โตกันทุกคันเพราะล้วนแต่เดินทางไกลไม่มีปั๊มน้ำมันข้างทางอย่างเช่นรถบรรทุกเครื่องจักรเทยางมะตอยต้องมีถังน้ำมันสำรองพ่วงอยู่ด้านหลังตอนนี้วิ่งมาถึงครึ่งทางแม้แต่กลางคืนก็ไม่ได้จอดแวะพักเพราะถนนที่วิ่งตอนนี้เป็นยางมะตอยบดอัดแน่นทำให้วิ่งได้อย่างนิ่มนวลแต่สิ่งที่กลัวจะเกิดอุบัติเหตุเพราะมีสัตว์นานาชนิดขึ้นมาสัญจรข้างบนถนนด้วยไฟสูงของรถเพื่อให้มองเห็นได้ไกลๆแล้วจึงเปิดพร้อมกับสปอตไลท์สีส้มแช่อย่างนั้นอยู่ตลอดเวลาบางเส้นทางก็มีหมอกและฝนตกปรอยๆสีส้มของสปอตไลท์ทำให้มองเห็นชัดกว่าไฟหน้าเพราะท่านเทวดาสั่งให้คุณอึ่งกับคุณนายช่วยบอกลูกน้องทำขึ้นมา ขับรถตอนกลางคืนเพื่อรีบส่งเครื่องจักรจะได้เอาไปใช้ทันทีเมื่อมีเพื่อนคอยสับเปลี่ยนเวลาง่วงนอนเพราะเป็นคำสั่งของท่านเทวดาเมื่อมีอาการง่วงหลับห้ามฝืนให้จอดเปลี่ยนกันขับทันทีในวันรุ่งเช้ารถบรรทุกก็มาถึงได้จอดนำเครื่องเทยางมะตอยรุ่นใหม่ลงมาคนขับยางมะตอยของรถคันเก่าเมื่อเห็นถึงกับพูดไม่ออกต้องใช้เวลาทำความเข้าใจอยู่นานยังดีที่มีหนังสือคู่มือการใช้งานบอกอยู่ถึงได้รู้ว่ามันซับซ้อนกว่าคันเก่าของเขามากแต่มันมาพร้อมกับความทันสมัยไม่ต้องเสียเวลาหลายอย่างทำให้รวดเร็วยิ่งขึ้นใส่หินใส่น้ำมันหนืดด้านหน้าแล้วเปิดระบบสายพานกับท่อดูดไปเทข้างหลังเพื่อให้เหล็กกวนหินกับยางมะตอยให้เข้ากันจากนั้นก็เปิดวาล์วปรับความหนาให้หินคลุกยางมะตอยลงสู่พื้นดินที่เหลือก็เป็นรถบดอัดให้แน่นก็เสร็จ รวดเร็วเกินกว่าแบบเก่าไปหลายช่วงตัวเมื่ออ่านเสร็จจนเข้าใจก็ได้ทดลองใช้ทันทีแรกๆก็งงอยู่นิดหน่อยแต่พอใช้ไปสักครู่ก็คล่องตัวทุกอย่างอยู่แค่ปลายนิ้วสั่งเครื่องจักรมันก็ทำงานตามคำสั่งทันทีในเวลานี้ทางเมืองเทวดาก็กำลังปรับปรุงรถแปดล้อของท่านเทวดากันใหม่และได้สร้างรถบรรทุกเพิ่มขึ้นมาเพื่อใช้ใส่น้ำมันให้แก่เครื่องจักรโดยไปลงที่แคว้นสาแล้ววิ่งบนถนนยางมะตอยจนไปถึงหมู่บ้านหนองนา หลังจากนั้นก็ค่อยทยอยตามระยะทางตามที่ท่านอ้ายวางแผนเอาไว้และยังมีอีกโครงการที่ทำควบคู่กันไป แต่เป็นคนละส่วนของการสร้างเพียงแต่ให้ช่างทำถนนใช้รถแทรกเตอร์เกรดพื้นที่ทำเส้นทางไว้เผื่อนั่นก็คือรางเหล็กของรถจักรไอน้ำถึงอยู่คู่กันก็จริงแต่มันห่างกันพอสมควรอยู่หลายสิบเมตรแล้วยังมีเสาโทรเลขตัวหนังสือเพิ่มเข้ามาอีกด้วยปักเสาไปด้วยพร้อมกันตามความคาดการณ์ของท่านอ้ายหมู่บ้านจะเกิดใหม่ขึ้นอีกมากมายตามจุดที่แวะพักเติมน้ำมันที่เดียวกับจุดลงจอดของรถจักรไอน้ำมันจะกลายเป็นหมู่บ้านที่ทันสมัยและร่ำรวยจากการใช้เส้นทางเชื่อมถึงเมืองอื่นกว่ารถของท่านเทวดาที่ซ่อมแซมกับรถบรรทุกดัดแปลงใส่น้ำมันจะเสร็จก็ปาเข้าไปหนึ่งอาทิตย์ทำให้ตอนนี้เส้นทางไปไกลเลยอีกสองหมู่บ้านเพราะหมู่บ้านแม่น้ำใหญ่ห่างจากหมู่บ้านหนองนาเพียงแค่ห้าวันตามระยะทางที่ท่านเทวดาเขียนไว้เมื่อตัดภูเขาตัดแม่น้ำทำเป็นเส้นตรงตอนนี้ใช้เวลาไม่ถึงครึ่งวันยิ่งหมู่บ้านใกล้ๆอย่างหมู่บ้านหนองผีก็ใช้เวลาใกล้เคียงกันด้วยการทำงานของเครื่องจักรลาดยางมะตอยที่รวดเร็วเมื่อเข้ากับรถบรรทุกหินและรถบรรทุกน้ำมันยางมะตอยเหลวโดยที่ไม่ต้องใช้คนตักเหมือนเดิมถ้าเป็นหินก็แค่ยกดรัมเทลงในถังแล้วปล่อยให้สายพานนำไปเทลงถังด้านหลังส่วนยางมะตอยที่ถูกความร้อนจนเหลวก็ถูกเปิดวาล์วให้ไหลลงถังความร้อนจากนั้นก็เปิดสวิตช์ไฮดรอลิกให้ไหลไปรวมกับหินด้านหลังแล้วคนขับก็กดสวิตช์ให้ใบปั่นหมุนช้าๆคลุกหินกับยางมะตอยเหลวให้เข้ากัน แล้วก็ปล่อยเทลงบนพื้นดินที่อัดแน่นจนแข็ง จากรถบดอัดที่อยู่ด้านหน้า มันถึงได้รวดเร็วกว่าเก่า จากทำสิบวันเหลือแค่หนึ่งวันเท่านั้นเอง เจ้าของหมู่บ้านแม่น้ำใหญ่ได้เห็นเครื่องจักรยักษ์ที่ปาดดินออกในครั้งเดียวจำนวนมาก ยังตกใจถึงความยิ่งใหญ่ในแผ่นดินของท่านเทวดา เพียงชั่วแป๊บเดียวพื้นดินที่มีหิน มีแอ่งน้ำขัง ก็ถูกทับถมด้วยดินจำนวนมหาศาล เข้าไปแทนที่ เกิดเป็นที่เรียบนูนขึ้นสูง กลายเป็นเส้นทางที่กว้างขวางอย่างไม่น่าเชื่อ ส่วนด้านหลังก็มีรถสะเทือน กลิ้งทุบพื้นที่ปรับดินใหม่ให้แน่นขึ้น ทำซ้ำไปซ้ำมาอยู่หลายเที่ยว ถึงได้เห็นเครื่องจักรที่ปล่อยของเหลว ที่เป็นก้อนสีดำออกมาเป็นทางยาว บางวันก็ได้ยินเสียงดัง เหมือนปืนไฟของท่านเทวดา แต่มันมีอานุภาพเสียงที่รุนแรงกว่า จากภูเขาที่อยู่ใกล้ๆออกไปเป็นครั้งคราว หลังจากนั้นไม่นานก็จะมีสิ่งที่มีล้อเหมือนกับของท่านเทวดาใส่หินมา เทลงใส่ถังให้กับเครื่องจักรประหลาด อันนั้นส่วนชาวบ้านออกมาแสดงความยินดี และถามหาท่านเทวดา คำตอบที่ได้มาต่างก็บอกว่า ไม่รู้ว่าท่านเทวดาผู้ปกครองแผ่นดิน จะว่างมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ทำให้ทุกคนรวมถึงเจ้าของหมู่บ้าน ชื่อกาลา ต่างตกใจถึงความยิ่งใหญ่ของท่านเทวดา ที่พวกเขาคิดว่าเป็นเพียงคนคนหนึ่ง มีของวิเศษแบบเดียวกับคนอื่น แต่ที่เรียกว่าท่านเทวดาก็เพราะว่ากลุ่มของท่านมาจากแผ่นดินศรีวิไลก็เท่านั้น แต่เมื่อทราบถึงความจริงว่าท่านเป็นศูนย์รวมใจของแผ่นดิน ถึงกับตัวหนาวสั่น ขนลุกไปทั้งร่างกาย คนที่อยู่สูงขนาดนั้น แต่กลับมาคลุกคลีกับคนชั้นต่ำอย่างพวกเขาได้ยังไง ต้องมีจิตที่สูงขนาดไหน จะทำได้อย่างนี้ ทุกคนก็ยังคงมองเครื่องจักรทำงานผ่านไป ตอนนี้ส่วนหัวที่ปรับดินเป็นเส้นทางคันเดียว เพื่อใช้เป็น center ศูนย์กลางให้กล้องส่อง พร้อมกับหาระดับไปด้วย ได้ถึงหมู่บ้านหนองผีเรียบร้อย ส่วนแทรกเตอร์ที่เหลืออีกสองคัน ก็ปรับดินด้านข้างตามไป ส่วนที่ยังคงค้างอยู่หมู่บ้านแม่น้ำใหญ่ ก็คือรถนอนของคนงานบางส่วน ที่เหลือไว้เก็บสีแบ่งกึ่งกลางถนน คราวนี้สามหนุ่มเดินทางอีกครั้ง โดยใช้รถแปดล้อที่ปรับปรุงมาใหม่ คือก็ยังไม่มาเหมือนเดิม บอกว่าให้ถนนเสร็จก่อน แล้วจะเดินทางด้วยรถจักรไอน้ำ ครั้งนี้ไม่ได้ลากพ่วงบรรทุกน้ำมัน ใส่ไว้ข้างหลังมาด้วยเหมือนก่อน ทำให้เดินทางได้คล่องแคล่วรวดเร็ว บวกกับถนนกว้าง และเรียบจึงทำความเร็วได้ดี เดินทางเพียงแค่วันเดียว ก็ถึงหมู่บ้านหนองนา เป็นเวลาตอนเย็นพอดี ช่วงที่รถชะลอจะเข้าไปจอดบ้านของจพอ รถของคือที่อยู่ด้านหลังเป็นคันสุดท้ายพูดขึ้นมาว่าถนนเป็นเส้นทางที่เราวิ่งมาทั้งหมดตรงอย่างกับไม้บรรทัดเลยนะท่านอ้ายพูดไม่อยากจะเชื่อเลยจากที่เราเคยวิ่งกันเป็นเดือนตอนนี้วิ่งแค่วันเดียวก็ถึงคือพูดถ้าเราวิ่งถึงหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงคงมาถึงบ่ายสองแน่นอนขนาดพวกเราวิ่งแค่แปดสิบเองนะจะพอเมื่อเห็นรถของท่านเทวดาอีกครั้งก็เข้ามาทักทายแต่ครั้งนี้กลับวางตัวแทบจะเสมอพื้นดินเมื่อรู้ความจริงของท่านเทวดาแต่ก็ถูกทดห้ามไว้ไม่ให้ทำเช่นนี้เด็ดขาดคืนนั้นครอบครัวทั้งสามก็ได้ลงมากินข้าวด้วยกันแต่ครั้งนี้คงมีแต่อาหารที่นำมาจากเมืองเทวดาแต่เจ้าของหมู่บ้านกลับนำเนื้อรมควันออกมาให้ท่านเทวดาทำอาหารจะพอบอกว่ากลุ่มชายที่ถือปืนไฟมีหัวหน้าชื่อท่านสั่งเอาเนื้อมาให้มากมายเขาบอกว่าให้รมควันเก็บไว้กินทีหลังเผื่อท่านเทวดาเดินทางมาพักก็เอาออกมาให้ท่านทำอาหารกินแถมยังกระซิบบอกด้วยว่าท่านเทวดาทำต้มยำเนื้อได้อย่างอร่อยมากจะพอถึงกูรีกูจอรีบเป็นการใหญ่ค่ำคืนนั้นก็เลยได้กินอาหารฝีมือท่านเทวดาจะพอคิดการกินอาหารร่วมกันกับพวกท่านถือว่ามีบุญมากมายความคิดเมื่อมีเส้นทางที่สวยงามก็อยากจะมีสิ่งแบบนี้เหมือนของท่านเทวดาบ้างเพราะได้เห็นแล้วว่าเครื่องจักรที่ใช้งานนั้นมีหลายรูปแบบมีทั้งเล็กทั้งใหญ่ที่วิ่งบรรทุกของส่งคนงานกลับไปกลับมาโดยเฉพาะกล่องเหล็กที่เป็นสี่ล้อถึงมันตัวเล็กแต่ก็บรรทุกวิ่งคล่องแคล่วน่าดูเขาคิดว่าราคาคงจะเก็บออมซื้อได้แต่เขาก็นึกขึ้นมาได้อีกอย่างเขาเลยพูดขึ้นว่าท่านเทวดารถจักรอะไรนั่นน่ะท่านจะเมตตาทำเมื่อไหร่กันหรือทศยิ้มแล้วตอบว่าตอนนี้กำลังเตรียมงานกันอยู่อีกไม่นานก็คงสร้างมาถึงที่นี่จะพอยิ้มอย่างมีความสุขเมื่อได้ฟังทำให้เขาไม่ต้องซื้อรถจักรสี่ล้อเล็กก็ได้แค่นั่งรถจักรก็ไปต่างเมืองได้เหมือนกัน แถมยังไม่ต้องเก็บเงินมากมายเพื่อซื้อก็ยังสามารถไปได้ทุกที่ใต้ผืนฟ้าแห่งนี้เพราะบารมีความยิ่งใหญ่ของท่านเทวดา จบตอนที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ เครื่องจักรทำถนนยางมะตอย สอง ขอบคุณที่รับฟังนะคะ